สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้พบกับช่างแดงเมืองฉอดอีกเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาตอบคำถามนะครับคุณทรงวุฒิเหล่ายังนะฮะ เขาถามมานะครับว่า รถเพื่อนผมลูก54มิล วาล์ว28 24เรือน28หัวฉีด6รูเจ มีอาการบิดสะดุดนะฮะ แก้ไงครับ เขาลองเติมทั้งแก๊ส95แล้วก็ E20 แล้วก็รถก็ยังมีอาการสะดุดนะฮะ ทีนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับ CC รถก่อนนะฮะ ซึ่งเว็บ 110i นะฮะลูก54มิลนี่ CC รถมันอยู่ที่ 127.27 cc แล้วนะครับ ซึ่ง เขาใช้หัวฉีด6รูเจนะ หัวฉีด6รูเจนี่มันฉีดได้125 cc นะฮะ แต่ไม่เสมอไปนะครับมันขึ้นอยู่ที่ solenoid ด้วยนะฮะ solenoid มันมีความแข็งอ่อนฮะไม่เหมือนกันถ้าหัวฉีดตัวไหนนะฮะที่มี solenoid อ่อนนะฮะมันจะทนแรงดันได้ไม่เยอะนะฮะ ข้อเสียที่ตามมาก็คือมันทำให้น้ำมันบางนะครับเพื่อนๆก็ไล่ลดหัวฉีดใช้หัวฉีดหลายตัวหน่อยนะครับอย่าใช้ตัวเดียวนะฮะตัวเดียวบางครั้งมันไม่จบนะฮะ ซึ่งหัวฉีด6รูเจนี่มันฉีดได้125 cc ซึ่ง ผม มองดูอาการแล้วถ้าเขาไล่แก๊ส95น้ำมันก็ไม่พอกิน ไล่ E20 น้ำมันก็ไม่พอกินอยู่ดีนะฮะ ซึ่ง คุณทรงวุฒิเหล่ายังฮะก็ต้องเพิ่มหัวฉีดนะฮะ จาก6รูเจก็ไป8x แล้วก็ตัวโรมันนะฮะมันอยู่ประมาณ130 cc นะฮะถ้าสมมุติว่าจะไล่แก๊ส95นะฮะซึ่งผมไม่รู้ว่าเขาจะไล่น้ำมันอะไรครับระหว่าง E20 กับแก๊ส95นะฮะ ถ้า95ก็เพิ่มหัวฉีดนะฮะ เป็น8x แล้วก็ตัวโรมันนะฮะ130 cc นะฮะ ถ้าจะไล่ E20 ก็ต้อง หัวฉีด 6G หรือ8 double โรมัน150 cc หรือ 6K 165 cc อยู่ราวๆย่านนี้นะฮะ การไล่หัวฉีดนะฮะไล่หนาดีกว่าไล่บางนะฮะ เพราะเราไล่หัวฉีดน้ำมันบางนะฮะเครื่องมันร้อน โอกาสที่ลูกติดลูกเบรกเป็นไปได้นะครับไล่หนาไว้ก่อนครับถ้ามันหนาเราก็ค่อยลดน้ำมันลงมาไม่ใช่ปัญหาเพราะการไล่หัวฉีดตัวเดียวมันไม่จบนะฮะ วางหัวฉีดหนาก่อนฮะแล้วค่อยถ้าเราบิดรถแล้วมันมีอาการสะดุดได้น้ำมันหนาเราก็ลดลงมา จนมันอยู่ในจุดที่โอเคพอดีนะฮะ ก็ การไล่หัวฉีดนะฮะ การไล่หัวฉีดนะเราใช้หัวฉีดตัวเดียวเนี่ยไล่ทั้งแก๊ส95 E20 นี้ไม่ได้นะเพื่อนเพราะว่าหัวฉีดมันไม่เหมือนกันฮะน้ำมันมันไม่เหมือนกันฮะออกเทนมันแตกต่างกันนะค่าออกเทนมันแต่ก็มันก็ไม่ห่างกันมากแต่ค่าออกเทนมันแตกต่างนะใช้หัวฉีดคนละตัวนะเพื่อนๆ ก็อะไรกัน วาล์ว28 24 วาล์วโซนิกแล้วนะฮะ ซึ่งวาล์วมันใหญ่ เพราะว่าของเจ้าเวฟ110 i นี่ไอเสีย21 ID 25.5 ถ้าจำไม่ผิด เขามาเปลี่ยนเป็นวาล์ว24 28 แน่นอนฮะช่อง port มันใหญ่ขึ้น อากาศเข้าเยอะขึ้นแล้วก็ใช้เรือน28 มิลโอเคอากาศเข้าเยอะพออากาศเข้าเยอะน้ำมันเข้าน้อยผลที่ตามมาคืออะไรฮะน้ำมันบางฮะ รถก็มีอาการสะดุดนะฮะ ก็ต้องเพิ่มน้ำมันเข้าไปนะฮะ ก็ส่วน ปั๊มติ๊กนะฮะ ก็ ปั๊มติ๊กเดิมๆติดรถ ลูกกิเลสมันอยู่ประมาณ 2.9 บาร์ ถึง 3 บาร์ 2.8 2.9 ถึง 3 บาร์ ใส่ ปั๊มติ๊ก 5.5 บาร์เลยนะฮะมันจะทำให้แรงดันน้ำมันเพิ่มขึ้นนะฮะคือแรงดันน้ำมันมันแรงขึ้นกว่าเดิมนะฮะ ก็มีผลนะครับ จริงอยู่ถึงค่าไอ้ regulate มันจะอยู่ประมาณ 2.8 2.9 ถึง 3 บาร์เดิมๆติดรถนะแต่เราใส่ปั๊มติ๊ก 5.5 บาร์เนี่ยแรงดันน้ำมันมันเสถียรขึ้นนะฮะมันแรงขึ้นนะฮะ ก็ช่วยได้นะฮะแล้วก็ รีเลย์ปั๊มติ๊กนะฮะตัวนี้นะฮะมีไว้ดีนะครับเพราะมันจะทำให้ค่า flow rate ของน้ำมันนะมันเสถียรนะครับโดยเฉพาะในช่วงรอบปลายนะฮะมันช่วยได้นะฮะแล้วก็มันลดภาระกล่อง นะฮะ ไม่ให้กล่องมันร้อนนะฮะ สำหรับลูก54นะฮะ3ตัวนี้ควรมีไว้นะฮะไอ้2ตัวนี้ควรมีไว้นะฮะและอีกตัวหนึ่งพูดไม่จบ สายน้ำมันแต่ง3ชิ้นเนี่ยต้องมีไว้นะลูก54ก็ สายน้ำมันแต่ง รูมันใหญ่ขึ้น รูใหญ่สายน้ำมันมีผลนะครับทำให้น้ำมันมันหนาน้ำมันบางสายน้ำมันมีผลนะฮะ ก็ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการไล่แก๊ส95 E20 ก็ต้องดูที่กำลังอัดด้วยนะฮะกำลังอัดPSI นะเพื่อนๆ ไอตัววัดกำลังอัดนะฮะ เพื่อนๆก็ต้องมีนะเดี๋ยวผมเอามาให้ดู ก็ตัววัดกำลังอัดตัวนี้นะฮะ เพื่อนๆก็ต้องมีนะฮะ ตัววัดกำลังอัดนะฮะเพราะว่าการไล่น้ำมันแก๊ส95นะฮะกำลังอัดต้อง150ขึ้นไปนะฮะแต่อย่าเกิน200 PSI นะเพื่อนๆสำหรับไล่น้ำมัน E20 กำลังอัดก็ต้องอยู่ราวๆประมาณ100 180ไม่เกิน210 PSI นะฮะเพื่อนๆเห็นไหมว่ากำลังอัดมันไม่เหมือนกัน ส่วนสูตรรู้ได้ไงว่ามันลูก54มิลมันอยู่ประมาณ 127.27 cc นะครับเพื่อนๆก็เอา54คูณ54คูณช่วงชักนะฮะของเวฟ110 i ก็ 55.6 นะฮะแล้วก็คูณ 0.785 นะเพื่อนๆหารด้วย 1,000 ก็จะได้ cc ออกมาอยู่ที่ 127.27 cc นะเพื่อนๆก็ คลิปนี้ก็ พอมีประโยชน์ให้กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับแล้วก็จะทำคลิปมาลงเรื่อยๆนะฮะ ก็ เอาไว้ให้เพื่อนๆเป็นแนวทางนะผมไม่ได้เก่งนะฮะสิ่งที่ผมพูดในวันนี้ไม่ต้องเชื่อผมนะฮะ เพื่อนๆก็ต้องไปลองทดลองผมบอกแค่เป็นแนวทางนะฮะผมไม่ได้เก่งอะไรนะฮะ ก็ อะไรที่รู้ก็มาแชร์ให้เพื่อนๆฮะมาแชร์กัน ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้กับช่องช่างแดงเมืองฉอดด้วยนะครับไปแล้วครับเพื่อนๆสวัสดีครับผม